เขาเอิ้นหยังนะ
ไข่หลัง
ไข่หลัง
จิ้มจิ้มเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป
ยัดเลยบ่เอาเป็นพวงแนวนี้เลยบ่
แมนยัดเข้าไปเลย
โอ้
เอาแต่ทีละคนบ่
เอาจับไป
จับไปบอลไปก่อนบอลไปก่อน
จับไป
โอ้ย
เอาไป
ปาด
มาพี่น้องครับผม มากินซอยจุเด้อพี่น้องเด้อซอยจุข้าเคียงเลย เบิ่งหาดเพิ่นนี่ลูกค้าเต็มบ่
ค่าเคียงของแท้
ค่าเคียงอ่ะ
ต่อแถว
ต่อแถวกันเต็มเลยมามื้อนี้มากับบิ๊กนะครับผมพี่น้องตากล้องบ่ต้องคิดว่าจะเป็นไผ
เออ
ตัมมี่ <laughs> อันนี้ปอดคืดอยากกินแห้งต่ำผ้ามานะครับผมต่ำผ้ามามาเอาแล้วเนาะพี่น้อง
เอาดูตัว
นี่แหละของแท้
หิวของอย่าง
ต้องไข่หลังครับผม ใครกินไม่ได้ก็ขอโทษขออภัยด้วย แต่ปังปอนกิน ไม่รู้ว่าบิ๊กกินไหม แต่จะเอา นี่เอาตัวนี้ให้บิ๊กนี่ตามของบิ๊กเบิ้งพี่น้อง
ตากระดอดตัวบางไง
บอกเลยว่าโขดของแท้เอาแม่เอาแม่เอาแม่จานแม่อาจารย์
บ่ถ่าเด้ ใส่อย่างเดียวเด้ทานไปน้ำกินไปน้ำ
ใช่
รถเขาก็แกล้งกันโอ้นี่ต่อลูกค้าเนี่ยมา
เสียงรถหันไปด้วยกินไปด้วย
เอาหั่นไป
ปลาจากน้ำเมือง
นี่เอาออกมานี่จ้ะเออ
ปอนระวังรถนะลูกอย่าไปออกไปเด้
มาเด้อมาแซ่บๆเหมือนกันครับผมบอกเลย
มาคือต้องหิวกับหมูเนาะ
ร้านดีแบบหวานนะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับผมแซ่บๆเหมือนกันเด้อแซ่บๆเหมือนกันกับปังปอนกับบิ๊กเด้อครับผมพี่น้อง
อืม
อยากเจอกูกันแน่นอนนะ
แต่ต้องบิก
อันนี้
มันหยาบ
กินไม่ได้
ลองไปต้มเอาไปตุน
เอาไปต้มก่อนเขากินเนี่ยอันเนี้ยหน้าเนี่ยเขากินคู่มัน อันเนี้ยหน้าบ้านเฮาเอออันเนี้ยหน้าขออนุญาตสดครับขอโทษ FC ปองปอนเนี่ยแม่ง
ถ้าใคร ผมจะบอกว่าเนื้อร้านนี้เขาดีมาก พี่น้องเบิ้งลูกค้าแค่นั้นเอง
มาเรื่อยๆมาบ่ขาดสายเลยค่ะ
อันนี้เป็นร้านประจำของตั้มกับบิ๊ก
ใกล้บ้านน้ำ
ใช่
เนื้อเมือง
อันนี้ขอกินได้ไหม
กินเลย
กินได้ไหมขอหน่อยนะ
กินเลย
ขอหน่อยนะแบบนี้นะ
คอเราบ่นั่น
รับยอมนะ
ปาติโตกิน
ตับคือมันดีที่สุดแล้ว ดีที่สุดของแบบว่า
จุ๋ม
อื้อหือ
เอาอีกอย่างอีกนึงอ่ะโอเค
เดี๋ยว
ดี
มึงสิกินตับผู้เดียวเนี่ย
ไม่ใช่
แต่บิ๊กน่ะ ตับเนี่ยมันหวาน ผมเนี่ยบ่มักแบบว่าหวานแล้วแบบ มันหวานแล้วแบบ
มันเลี่ยนบ่
มันแบบมันแบบมันเลี่ยนคือมันเขาก็เลยต้องมีแนวแบบ
กรอบ
ดับ
แก้
ใช่ไหม
คาว
แนวมันบ่คาวครับ
ก็แนวแก้
เถียงเลยว่า
เลี่ยนน่ะ
แม่นแค่มันแก้เลี่ยนซื่อๆเพราะว่ามันสิคือจั่งปูไข่ดองน่ะแนวนั้นผมก็เลยแบบบ่สันทัดปานใด หวานจั๊วะ
ละ
โคตรดี
อันนี้มีแต่งัวน้อยเด้อบ่มีงัวใหญ่เดะ
อืม
แล้วก็เพิ่นก็สิขายตั้งแต่เชือดแต่งัวตัวเมียบ่ค่อยมีงัวตัวผู้
ใช่
เนื้อจะแดง ถ้าเนื้อตัวผู้มันก็จะมีสีซีดๆหน่อย มันไม่ค่อยนี่
ลอง
ใครที่อยู่ในเมืองหรือว่าลินวารินหรือว่าอะไร
ว่าลินไหน
ในเมืองหรือว่าลินหรือว่าในเมืองหรือว่าอะไรเขาจะรู้จักเนาะใช่ไหมตั้ม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ร้านนี้ดูดิแป๊บเดียว <laughs> คนเต็มร้านแล้ว
ไปหาไปเบิ่งเนี่ย
คนเต็มร้านเลยค่ะ
นี่คือแบบ อ่ะ สดไม่สด นี่เห็นไหม
เออ
เนื้อสดมันดูไม่ยากเลย ดึงออกมามันจะเป็นเส้นของมันเลย มันจะเป็นฉีกของมันเลยฉีกของมันเลย
อืม
แล้วทีนี้เอายังไงล่ะเอายังไง
สดตัว
มัน
ย้อน ใครบ่กินดิบก็ ขอโทษเด้อพลาดของแซ่บ
โคตรดี
อืม กินยามใดก็แซ่บยามนั้น <laughs>
บางครั้งมีคนบอกว่า ปอนกินพริกบางทีก็เวอร์เกินไปเด้ตั้ม
อืม
กินเวอร์เกินไปเราแค่ชอบ ถามว่าเราเผ็ดไหมเราก็เผ็ด
อืม
แต่แค่ว่า
โอ
อ๋อไฟมา
ไม่แนะ
้มาแล้วไฟว่าตาเนี่ย
แล้ว
ไม่ได้แนะนำให้คนกิน ไม่ได้แนะนำเลย
ค่ะ
แม่น
อันนี้ปอนกินได้หมดนะแต่มันพอกินหมดแล้วมันจะเหมือนโชว์เกิน
อ่า
เออ
เข้าใจไหมเอาแค่ประมาณแค่นี้เอา5 เม็ดนี่
ไหนแค่นั้น5 เมตร
5 เม็ดให้มัน
5 เมตรให้มัน
<laughs>
5 เมตรให้มัน
ก็บอกว่าอย่ามาต้องมาโอ้ยั่วอย่างนี้ ทางนี้กินเผ็ดบ่เป็น
แซ่บ แซ่บเลย
อืม
โคตรดี
โคตรดี
โคตรเลย
โอ้ย
เอาจะกินให้ดูเรื่องไข่หลังผมบ่เคยกินจักเทื่อเลย
อ่ะ บิ๊กค รั้งแรกของบิ๊กกินไข่หลัง
เดี๋ยวบ่กล้ากินนำ
เอาหน่อยๆหน่อยๆอย่ากินอะไร
อ้าว
นิดเดียวนิดเดียว อนุบาลหน่อย
เป็นคนกินเนื้อดิบแต่ว่า บ่เคยกินไข่หลัง เอาอีหลี
ไข่หลังของบิ๊กครั้งแรกนะ มันหน่อยแล้วจะสิเฮีย
แซ่บ
ยังยัง
นั่งนั่งนั่ง
ยังอยู่ ยังไง อันไม่ได้ไหน
อืม
แซ่บอยู่บ่
เหมือนตับ แต่หวานไม่สู้ตับ
มันตับ อืม
เนาะ หวานไม่สู้ตับ
มีกลิ่นไหม
ไม่คาวไม่อะไรเลย
อืม
เอาจริงๆอันนี้พูดจริงๆไม่คาวไม่อะไรเลย
อืม
มันเหมือนตับ
อืม
มันคือตับแต่ว่า
เจียงจีบ่
แม่น แต่ว่าไอ้อันตับนี่มันหวานเด้พี่น้อง
เออ
อัน บางคนนะผมจะบอกว่ากินแล้ว รู้สึกว่าอือมันเห็นคนอื่นเห็นพวกผมกินมันไม่ได้รสชาติแบบนั้น มันจะเหมือนแบบมีน้ำตาลน้ำผึ้งอยู่ในตัวในไอตัวตับอ่ะมันหวานมันแซ่บอีหลีเด้
มันไม่ได้หวานขนาดนั้นหรอกมันก็มีความชูมี
อบ่ได้ตัวเด้อ
เอาพี่น้อง
ความชูของอันเนี้ย
ถามพ่อบ่เนี่ยพ่อเนี่ย แล้วเบิ่งเนี่ย
เอาพี่น้องครับผมกะแซ่บๆน้ำกันนะครับผมอาจจะแบบว่าบอกบ่รู้เรื่องหรือบอกรู้เรื่องแน่นะครับผมว่าไปดื่มมาเล็กน้อย ก็มากินกับร้านประจำของตั้ม ตั้มแล้วก็บิ๊กบิ๊กกับตั้มพาปอนมา
อืม
ก็แซ่บเนื้อเพิ่นสดแห้งนะครับผู้ใดสนใจก็เบิ่งเอา ลูกค้าต่อคิวกันเต็มเลยขอบคุณเลยนะครับผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ปอนกับบิ๊กก็แซ่บๆครับผมไปนะครับพี่น้องพอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับ
โอ้ยเขาเอิ้นหยังนะ
ไข่หลัง
ไข่หลัง
จิ้มเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป
ยัดเลยบ่เอาเป็นพวงแนวนี้เลยบ่
แมนยัดเข้าไปเลย
โอ้
เอาแต่ทีละคนบ่
เอาจับไป
จับไปปอนไปก่อนปอนไปก่อน
จับไป
โอ้ย